ตกใจหมดเลย คือนี่ยังนี่ขี้กระเดียนบ่
กี่เดือน
ใหญ่โพดใหญ่โพใหญ่กระดอกกระเดีย
โอ้
ขาดลาดเอ้ย ตื่นเหมือนว่ามันงูเว้ย ขี้กระเดียนนี่ยังไม่ใหญ่กระดอกกระเดีย แม่นขี้กระเดียนอยู่บ่ ปาด ยาวเป็นเมตร หนทาง มาเลาะปลาพี่น้อง พอขี้กระเดียนยักษ์ ใหญ่คักใหญ่เนี่ยมึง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  เดียนยักษ์เดียนยักษ์ ไส้เดือนอะไรใหญ่ขนาดนี้ ไง